สวัสดีสบายดีครับทุกคน มื้อนี้ว่าสิมาตัดไม้ออก ที่ว่าสิเฮ็ดเถียงนาครับ จักหน่อย มาเลี้ยงงัวนั่นแหละครับ แต่ก็เอาเวลาตัดไม้จักหน่อย แต่สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ฝนก็บ่ตกครับ หลายมื้อแล้วครับ ว่าหลายมื้อนี่เป็นอาทิตย์ละมั้งครับเนี่ย เริ่มแห้งแล้วครับ แต่ดินมันซุ่มอยู่ แต่ว่ามันบ่มีน้ำ มันก็ หญ้าก็อาจจะเริ่มขึ้นมาได้เนี่ย คันมีน้ำก็ ข้าวก็อาจจะเพิ่มอีกครับ ตรงส่วนมีน้ำก็เริ่มลงแน่แล้วครับ น้ำบ่ได้เปลี่ยนระบายไปเรื่อยๆ ก็ข้าวก็บ่งามนะครับ เขาว่าน้ำมันต้องได้เปลี่ยนเรื่อยๆ ข้าวมันจั่งงามครับ แต่ที่นี่ฝนบ่ตกมาก็มีแต่น้ำเก่าๆ อยู่ก็เป็นข้าวบ่ค่อยงามปานใด หลังจากเมื่อวานตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าให้งัวไป ก็นี่แหละครับ ดูสะอาดตาดีครับ คันนา คันแทนาก็เบิ่งสะอาด แต่ที่นี่ก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยหมดดอก ต้องเฮ็ดไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยครับ โอ้ หน่อไม้ก็เริ่มนั่นแหละครับ สิได้ตัดไปต้มอยู่ครับ มันสิได้หาหน่อไม้ไปต้มกินแกงกินอยู่ครับ นี่ก็แห้งแล้วครับนี่ เริ่มแห้งแล้ว ของผม ผมก็ปล่อยน้ำออก ผมยังบ่ทันได้ไปเบิ่งครับ อันนี้ของพี่สาวเพิ่นก็มาสามไว้ ก็ไคแน่ แต่ก็เริ่มแห้งครับ มันบ่มีน้ำ บ่มีน้ำก็บ่ค่อยดีปานใดสำหรับดินทราย มันสิงามช้าแหน่จักหน่อย มันมีน้ำมันก็จะงามเร็ว มื้อนี้ก็ว่าสิตัดไม้ให้มันแล้วครับ ให้มันจบ ให้มันได้ทำความสะอาด เพื่อได้เฮ็ดเถียงนา ได้พักได้เซาครับ มาเลี้ยงงัวก็พอได้นั่งพักแหน่ เมื่อยๆก็พอได้นอนพักผ่อนแหน่ครับ นี่ก็ตัดหญ้าไปเมื่อวานนะครับ ก็เบิ่งแล้วก็สะอาดครับ เหลือแต่ไม้ครับ ก็คิดว่าคันมีแฮงพอก็สิพยายามเฮ็ดมันแล้วครับ เอาออกจากคันแทนา เอามาเผาถ่านเนี่ยแหละครับ เผาถ่านไว้จะใส่นะครับ บ่แล้วหลังจากซื้อเลื่อยไร้สายมาก็ มันแฮงบ่พอครับ บ่เหมาะกับงานหนักๆปานใด ทั้งสั่งบ่ตรงรุ่น มันได้บ่ตรงปก สั่งตรงรุ่นอยู่ แต่ว่ามันได้บ่ตรงปกก็กลายเป็นปัญหาครับ ก็เลยเอาเลื่อยตัวใหม่มา แต่บ่ได้ให้มึงดอกครับ สิตัดเลย บ่มีขาตั้งกล้อง เมื่อวานเอางวงมาล่ามครับ ล่ามกินหญ้า คันนำมาล่ามแท้ๆก็กินหญ้าเป็นครับ กินแต่ยอด กินแหน่บ่กินแหน่ครับ มันบ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือบ่กินเนี่ยครับเนี่ย จั่งซี้ก็บ่กินนะครับ ก็บ่เข้าใจกันคือกัน แม่นมีหญ้าก็บ่ว่าสิกินแปน กินนั่นครับ กินส่ำใดส่ำหนึ่ง แต่ก็ไปเกี่ยวมาให้เมื่อวานครับ เมื่อวานนี้สิไปเกี่ยว นั่นล่ะ ตัดมา ก็กินไคแหน่ก็ มันก็เป็นหญ้าที่แกมๆกันครับ บ่ได้เรียบร้อยทั้งหมด บ่ได้ว่าเป็นหญ้าที่ดีครับ มันเป็นหญ้าแกม มีทั้งเศษไม้เศษหยังเนี่ยนะครับ แต่มันก็ไคอยู่ ก็ได้ให้กินครับ ก็เบิ่งลักษณะแล้วก็น่าจะกินหญ้าอิ่ม เฟียงเลยบ่ค่อยกินปานใดครับ เอาให้เฟียงไว้ก้อนหนึ่งก็บ่หมด แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิบ่เอาออกครับ ว่าสิตัดไม้ให้นอน ให้พักอยู่ในนี่แหละครับ บ่เอาออก นี่ก็เอาเลื่อยมาครับ เดี๋ยวฝนก็บ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วครับ พอได้ตัดไม้ออก พอได้เฮ็ดเถียงนา พอได้เซาครับ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดครับ ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ดเป็นบ้านต้นไม้ ก็บ่แม่นบ้านหรอกครับ เป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ ห้างเด้อ ผูกห้างเด้อ เป็นปลูกไว้ต้นไม้ครับ เฮ็ด แต่บ่เฮ็ดสูงครับ ว่าสิเบิ่งๆ ก็ซะก่อนครับ คันนั้นก็สิหม่องนี้ก็สิเป็นไว้ถ้าปลูกหญ้าปลูกหยัง หาเม็ดหญ้ามาหว่าน ได้ส่ำใดเอาครับ แต่ว่าอาจสิไปเฮ็ดบ้านกับต้นไม้ บ่พอได้เซาเล่นครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เบิ่งไปอีกจักหน่อยก่อน ตอนนี้มันลง ถ่านก็เผาบ่ทันได้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งถ่านซะก่อน ก่อนค่อยสิตัดนะครับ ว่าเป็นจั่งใด สิได้เผาต่อบ่ เดี๋ยวเบิ่งสิเบิ่ง เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ว่าตัดได้แล้วบ่แล้วครับมื้อนี้ สิให้เบิ่งตอนตัดได้แล้วพุ้นล่ะครับ แต่ว่าตอนตัดนี่สิบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งตลอดครับ งัวเพิ่นมีหญ้ากินก็ดีครับ เพิ่นมีพื้นที่หลายนะครับ เพิ่นมีพื้นที่หลาย เพิ่นจัดสรรของเพิ่นได้แล้วครับ งัวเพิ่นก็อ้วนดีครับ อ่ะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งไปนำกันครับ มาเบิ่งผลงานครับ ใส่เลื่อยมื้อนี้ ใส่เลื่อย เครื่องเลื่อยยนต์นะครับ นี่ครับ จัดไปเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่เผาถ่านกับเอาไปจัดแต่งสวนจักหน่อยนะครับ เอาไปจัดแต่ง ตอนนี้ก็หมู่ส่วนที่เศษเล็กเศษน้อยก็สิเผาถ่าน ก็เรียบร้อยไปครับ หมู่นี้ก็เดี๋ยวปล่อยแห้งค่อยเผาครับ เอาเผาฟืนเผาหยังก็เรียบร้อยไป เหลืออยู่ตัดตอ ตอก็ต้องเอาดินออกกันครับ ค่อยตัด นี่ก็เหลือแค่มาเผาครับ ตอนนี้กำลังอบตัวนั้นอยู่ครับ เป็นว่าเดี๋ยวเก็บตัวนี้แล้วก็เผาต่อ ครับ ใส่เครื่องยนต์เลื่อยยนต์ของกระทิงดำครับ โอ้ คุ้มค่าครับ แค่บ่กี่ชั่วโมงครับ ตัดต้นไม้ต้นหนึ่งก็ใส่ได้ครับ อันนี้เป็นไม้แห้งนะครับ มันเลยนั่นแหน่จักหน่อย ก็อยากเพิ่มความเหนียวความแข็งขึ้นมา ถ้ามันเป็นไม้ยังดิบๆอยู่ก็อาจจะตัดง่ายครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ ถ้าสินั่นก็ต้องขนแข้วเลื่อยใหม่ครับ ขนแข้วเลื่อย หรือว่างั้นก็ คันเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องซื้อโซ่ตัวใหม่ ซื้อโซ่ตัวใหม่ แต่ก็สิใช้บ่โดนหรอกครับ ก็ต้อง คันอยากประหยัดเนี่ยก็ ครับ นี่ครับ เลื่อยยนต์ของกระทิงดำครับ กระทิงดำ ถือว่าคุ้มค่าครับ นี่ก็เอาเฟียงให้งัวกิน ตอนนี้งัวก็นอนเล่นครับ เพราะว่ายามคืนก็อาจจะยุงแหน่หยังแหน่ อาจจะบ่ได้ค่อยได้พักผ่อน ยามเว็นก็ยุงก็สิบ่ค่อยมี ก็นอนครับ มื้อนี้บ่ได้ตัดหญ้าให้งัวครับ เอาเฟียงให้กินก่อน เพราะว่าเลื่อยใหม่ ต่อไปนี้ก็สิพักผ่อนครับ สักก่อนครับ เพราะว่าเลื่อยแล้วแล้ว เหลือแต่เผาครับ เก็บไปจัดแต่งสวนครับ พอละครับ อีกจักหน่อยพอละ พักผ่อนให้อิ่มๆ ก่อน ค่อยว่าต่อครับ มื้อนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ